คารโววินะเย เอตมังคะระมุตตมัง การเคารพในระเบียบวินัยเป็นมงคลอันสูงสุด ขอต้อนรับทุกท่านสู่โรงเรียนพะเยาพิทยาคม โรงเรียนพะเยาพิทยาคม เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ ประจำจังหวัดของจังหวัดพะเยา ปัจจุบันมีนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย รวมจำนวนทั้งสิ้น 3,437 คน มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมจำนวน 261 คน ภายใต้การบริหารจัดการของนายปิยะใจชุ่ม ผู้อำนวยการโรงเรียน นางโสภาวงชัย รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล นายกฤษวงเรือง รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ นายยศกันทายวง รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานทั่วไป และนางอเนรีใจวง รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนแห่งความสุข ด้วย PPK โมเดล โครงสร้างโมเดลการขับเคลื่อนการบริหารจัดการสถานศึกษาสู่ความสำเร็จ ประกอบด้วย P Participation การมีส่วนร่วม 5 รอ ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมแก้ปัญหา ร่วมรับผิดชอบ และร่วมภูมิใจ P ตัวที่ 2 Purpose การมีจุดมุ่งหมาย 4 อย่าง การมีวิสัยทัศน์ มีพันธกิจ มีเป้าประสงค์ ของโรงเรียนที่ได้ร่วมกันกำหนดไว้ และการกำหนดจุดประสงค์ในการดำเนินงานต่างๆ K Knowledge องค์ความรู้ที่เกิดจากการศึกษา การค้นคว้าร่วมกัน การแสดงความคิดเห็นร่วมกันจากผู้อาวุโส และการมีประสบการณ์ต่างๆ นับเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญต่อการขับเคลื่อน แนวการบริหารจัดการของคณะฝ่ายบริหาร ลงสู่การปฏิบัติของครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียน และส่งต่อถึงลูกๆนักเรียนเป็นสำคัญ ปัจจัยความสำเร็จด้านมาตรฐานของนักเรียน จึงเกิดจากการมีมาตรฐานด้านผู้บริหารสถานศึกษา ที่ให้การส่งเสริมและสนับสนุน พร้อมทั้งเป็นผู้นำในการจัดกิจกรรมสร้างสุขในโรงเรียน การมีมาตรฐานด้านกายภาพ โรงเรียนมีการจัดกายภาพทั้งภายในและภายนอกห้องเรียนอย่างมีคุณภาพ ที่เอื้ออำนวยต่อความสะดวกและความปลอดภัยในการใช้ชีวิตในโรงเรียน พร้อมทั้งยังเอื้อต่อการเรียนรู้ได้อย่างมีคุณภาพ การมีมาตรฐานด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูทุกคนในโรงเรียนพะเยาพิทยาคม เป็นผู้ที่มีความรู้และมีความสามารถในการจัดการเรียนรู้ มีสมรรถนะในการพัฒนาผู้เรียนตามศักยภาพแต่ละบุคคล มีการบริหารจัดการในชั้นเรียนที่สร้างสรรค์ และทำให้นักเรียนมีความสุขต่อการเรียนรู้ นอกจากนั้น คุณครูทุกคนยังต้องได้รับการพัฒนาตนเองอยู่สม่ำเสมอ จึงทำให้เป็นผู้ที่มีผลงานเชิงประจักษ์ที่หลากหลาย มาตรฐานด้านคุณภาพผู้เรียน ด้านสุขภาพกาย นักเรียนมีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์ของกรมอนามัยกำหนด และสูงกว่าค่าเป้าหมายของโรงเรียนที่กำหนดไว้ งานอนามัยร่วมกับกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา ได้จัดระบบการได้มาซึ่งข้อมูลที่สำคัญ และร่วมกันจัดกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อป้องกันปัญหาความบกพร่องทางด้านร่างกายของนักเรียนที่สำคัญ อาทิ กิจกรรมทดสอบสมรรถภาพ กิจกรรมส่งเสริมการออกกำลังกาย ด้านสุขภาพจิต นักเรียนโรงเรียนพะเยาพิทยาคมทุกคนได้รับการประเมินภาวะซึมเศร้า งานส่งเสริมกิจการนักเรียน ร่วมกับงานแนะแนว ได้นำข้อมูลพื้นฐานด้านสุขภาพจิตของนักเรียนทุกคนและทุกระดับชั้น มาวิเคราะห์เพื่อหานักเรียนกลุ่มเสี่ยงที่เกิดจากภาวะซึมเศร้า นอกจากนั้นจึงได้นำนักเรียนทั้งหมดเข้าสู่กระบวนการการอบรม ผ่านโครงการกิจกรรมต่างๆประกอบด้วย กิจกรรมเสริมสร้างภูมิคุ้มกันความเข้มแข็งทางใจ กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน 100% กิจกรรมประชุมผู้ปกครองนักเรียน กิจกรรมประชุมเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน กิจกรรม MOU กับหน่วยงานในสหวิชาชีพที่เกี่ยวข้อง เช่น โรงพยาบาลสวนปรุง โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยพะเยา และโรงพยาบาลพะเยาเป็นต้น ด้านคุณลักษณะ นักเรียนโรงเรียนพะเยาพิทยาคม ได้แสดงพฤติกรรมสะท้อนให้เห็นถึงการมีคุณลักษณะที่ดี โรงเรียนแสดงออกซึ่งการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี การมีจิตอาสาและมีจิตสาธารณะ มีการพูดจาที่ไพเราะอ่อนน้อมถ่อมตน เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ด้วยหน้าตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใส มีความร่าเริงได้เหมาะสมตามวัย ได้มีการแสดงออกการทำความเคารพและการทักทายบุคคลทั่วไปได้อย่างเหมาะสม และมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี นักเรียนได้แสดงพฤติกรรมเป็นผู้ที่มีระเบียบวินัยในการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ประกอบด้วยการเข้าร่วมกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติประจำวัน มีการจัดระเบียบในการรับประทานอาหารกลางวัน นอกจากนี้ โรงเรียนยังให้การสนับสนุน และส่งเสริมให้มีการดำเนินงานโครงการกิจกรรม ที่สร้างเสริมให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ประกอบด้วย โครงการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม และทักษะชีวิตเฉลิมพระเกียรติ โครงการ To be Number One ในสถานศึกษา โครงการเสริมสร้างทักษะการดำรงชีวิต โครงการโรงเรียนสีขาว โครงการทักษะการดำเนินชีวิต และโครงการศูนย์ครอบครัวพอเพียง จากการจัดโครงการกิจกรรมดังกล่าวข้างต้น สามารถส่งผลให้ลูกๆนักเรียน มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ได้ดังนี้ นักเรียนมีความรักชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ มีความซื่อสัตย์และมีวินัย นักเรียนเป็นผู้ที่มีความใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง มีความมุ่งมั่นในการทำงาน รักความเป็นไทย และมีจิตสาธารณะ นักเรียนมีการแสดงพฤติกรรมที่สะท้อนให้เห็นถึงการมีความสุขในการเรียนรู้ ในขณะเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆในโรงเรียน มีพฤติกรรมการยิ้มและหัวเราะ มีการกล้าถามและกล้าตอบ มีความกล้าที่จะแสดงความคิดเห็น มีการทำงานเป็นทีม ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นักเรียนมีทักษะในการใช้เทคโนโลยี มีทักษะ มีเจตคติที่ดีต่อการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น และการประกอบอาชีพในอนาคต จึงทำให้เกิดภาพแห่งความภาคภูมิใจ ของพวกเราชาวพะเยาพิทยาคม ที่นักเรียนสามารถแสดงออก และสะท้อนให้เห็นถึงภาพรวมการมีศักยภาพทางด้านวิชาการ และการมีคุณลักษณะที่ดี เมื่อวันที่ 19 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2567 พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ร่วมกับผู้บริหารระดับสูง แห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ลงตรวจเยี่ยมผลการดำเนินงาน ตามนโยบายเรียนดีมีความสุขของโรงเรียนพะเยาพิทยาคม บรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นและมีความสุข นับเป็นความภาคภูมิใจยิ่งของพวกเราชาวพะเยาพิทยาคม ด้านศักยภาพการเรียนรู้ นักเรียนโรงเรียนพะเยาพิทยาคม มีแววความสามารถพิเศษแต่ละแววอย่างหลากหลาย ได้ผ่านกระบวนการ จากการจัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ และค่ายวิชาการในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ ครอบคลุมทั้ง 8 กลุ่มสาระ ส่งผลให้นักเรียนได้รับการส่งเสริมในการพัฒนาศักยภาพ ด้านแววความสามารถพิเศษที่หลากหลาย อาทิเช่น แววผู้นำ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ได้ใช้กระบวนการทางประชาธิปไตย เป็นเวทีให้นักเรียนได้มีการฝึกทักษะและประสบการณ์ ได้สร้างโอกาสให้นักเรียนได้เรียนรู้การอยู่ร่วมกันในสังคมประชาธิปไตย แววนักคิด กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ มีการพัฒนาแววนักคิดของนักเรียน ผ่านกระบวนการการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นการบูรณาการผ่านการปฏิบัติจริงในห้องเรียนแบบ Active Learning แววสร้างสรรค์ โรงเรียนมีการส่งเสริมศักยภาพ ด้านการคิดสร้างสรรค์ของนักเรียน โดยการจัดทำรายวิชาเพิ่มเติม อาทิเช่น รายวิชาสเต็มศึกษา รายวิชานวัตกรรม และรายวิชาโครงงานวิทยาศาสตร์ และกิจกรรมเสริมหลักสูตรต่างๆ แววนักวิชาการ โรงเรียนได้มีการส่งเสริมศักยภาพของนักเรียน ให้เป็นนักวิชาการ โดยจัดทำรายวิชามาตรฐานสากล IS โรงเรียนมีการพัฒนาทั้งตัวของนักเรียนเอง และงานวิชาการในสาขานั้นๆ ได้อย่างก้าวหน้า และมีผลงานทางด้านวิชาการเป็นประโยชน์ต่อสังคมได้อย่างแท้จริง แววนักคณิตศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ได้ทำการสำรวจความรู้ความสามารถของนักเรียน ผ่านกิจกรรมค่ายพัฒนาวิชาการ และโครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการของกลุ่มสาระ ส่งผลทำให้สามารถแบ่งกลุ่มนักเรียน เก่ง ปานกลาง อ่อน ได้อย่างมีคุณภาพ และยังสามารถจัดกิจกรรมสร้างเสริมศักยภาพนักเรียนตามความแตกต่างระหว่างบุคคล แววนักวิทยาศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ของโรงเรียนพะเยาพิทยาคม ได้ส่งเสริมให้มีการจัดสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน จนสามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง โดยเน้นการจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ 5ES เป็นฐาน เน้นการลงมือปฏิบัติ สร้างเสริมให้นักเรียนมีทักษะความสามารถในการสื่อสาร ความสามารถในการใช้เทคโนโลยี ความสามารถในการคิด และการแก้ปัญหาได้อย่างสร้างสรรค์เป็นอย่างดียิ่ง แววนักภาษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยโรงเรียนพะเยาพิทยาคม จัดกิจกรรมสร้างเสริม และส่งเสริมในการพัฒนาทักษะการใช้ภาษาไทย ที่ควบคู่ไปกับการสื่อสาร มีความถูกต้องชัดเจน เหมาะสม มีความสร้างสรรค์ ให้เกิดประโยชน์กับนักเรียนอย่างสูงสุด และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ แววนักกีฬา กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา มุ่งเน้นให้นักเรียนทุกคน เห็นความสำคัญของการออกกำลังกาย และได้ให้โอกาส นักเรียนในการเล่นกีฬาที่ตนเองถนัดเพื่อฝึกความอดทน การมีระเบียบวินัย และการมีน้ำใจ สามารถเป็นนักกีฬาที่ดีได้ แววนักดนตรี กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ด้านดนตรี ได้ทำการสำรวจความรู้ความสามารถของนักเรียน ผ่านกิจกรรมค่ายวิชาการ และโครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการของกลุ่มสาระ จึงให้โอกาสในการส่งเสริมนักเรียนที่มีความสนใจ และชอบในการเล่นดนตรี ได้มีเวทีในการแสดงออกที่ถูกต้องและเหมาะสม แววศิลปิน กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ด้านทัศนศิลป์ ได้มีการจัดกิจกรรม เพื่อสำรวจและค้นหานักเรียน โดยการจัดกิจกรรมรายวิชาพื้นฐาน และรายวิชาเพิ่มเติม ร่วมกับค่ายพัฒนาวิชาการโครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทำให้ค้นหานักเรียนที่มีความสนใจทางด้านศิลปะ มีการใช้เวลาว่างในการวาดภาพ มีสมาธินานกับการสร้างสรรค์ผลงานด้านศิลปะ รวมถึงการมีความสุขกับงานศิลปะ และความอยากมีอาชีพทางด้านศิลปะ ความสำเร็จจากการค้นพบ แววความสามารถพิเศษทำให้ได้สร้างโอกาสให้กับนักเรียน ได้มีการแสดงออกอย่างถูกต้องและเหมาะสม ส่งผลทำให้ ในปีการศึกษา 2566 นักเรียนมีผลงานเชิงประจักษ์ในด้านแววต่างๆ อย่างหลากหลาย ส่งผลทำให้มีผลงานในระดับต่างๆ ดังนี้ ระดับนานาชาติจำนวน 2 รายการ ระดับชาติจำนวน 142 รายการ ระดับภาคจำนวน 71 รายการ และระดับจังหวัด 214 รายการ และอีกหนึ่งความสำเร็จที่เราภาคภูมิใจ นักเรียนที่จบหลักสูตรชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษาที่ผ่านมา สามารถสอบเรียนต่อในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้จำนวนมากเป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดพะเยา และติด1 ใน 5 ของโรงเรียนในเขตภาคเหนือจังหวัดพะเยา มีความสามารถในการสอบคัดเลือกเข้าสถาบันการศึกษาจำนวน 37 สถาบัน และด้านคณะและสาขาวิชาจำนวน 69 คณะและสาขาวิชา รวมแม่พิมพ์ เด่นทั้งงาน งามความคิด รวมดวงจิต บริหารงาน ทางสร้างสรรค์ รวมแหล่งเรียนรู้ หลายหลาก มากมายนั้น รวมนักเรียนสุขสันต์ เก่งดี สู่สังคม
ความประพฤติดีดน แข็งแรงทนทายาทองอาจ